HORO BRIEF สรุปดวง สิบ นาทีกับจารย์มุก เดือนมีนาคมนะคะ ดาวย้ายตั้ง ห้า ดวงแน่ถ้าไม่ดูเสียดวง ถ้าไม่ดวงเสียดู อะไรวะ
งงเนาะ สรุปรีบเข้าไปดูกันค่ะ ดาวย้ายห้าดวงจะเป็นยังไง มีนานี้ดาวย้ายห้าดวง ศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเจอคู่ศัตรูอีกสองคู่เดือนนี้มีเครียดแน่ แต่ถ้าไม่อยากเครียดเราต้องรีบแก้ เข้าไปดูเลยค่ะ ว่าแก้ยังไง
ฝากกดติดตามนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กให้พวกเราสองคนและทีมงานค่ะ ลัคนาราศีพิจิกค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาวชาวชาวพิจิกทั้งหลายนะคะ
เดือนมีนาคม ดาวย้ายห้าดวงเลยเหรอคะอาจารย์
ถูกต้องค่ะ ห้าดวง แล้วไม่ใช่แค่ย้าย แต่เขาย้ายไปเจอคู่ศัตรูแบบอุตลุด
โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นศุกร์
เสาร์ไม่ว่าจะเป็นอังคารเสาร์ไม่ว่าจะเป็นราหูพุธไม่ว่าจะเป็นราหูอาทิตย์โอ้โห
เอากันแบบ
อืม
อุตลุดเลยก็ว่าได้นะคะ
เริ่มที่เรื่องของการงานดีกว่าค่ะอาจารย์
ได้ สำหรับการงานของชาวพิจิกนะ
ค่ะ
การงานของชาวพิจิกเนี่ยจริงๆแล้วมีดาวเสาร์อะเล็งมาตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ เอ่อ ก็ถามว่าคนที่ทำเกี่ยวกับอสังหาเกี่ยวกับรถ เกี่ยวกับที่ดิน เกี่ยวกับโรงงาน เกี่ยวกับของหนัก อิฐหินปูนทรายอะไรพวกเนี้ย ก็มักจะสร้างความมั่นคง เป็นช่วงของเวลาของการสร้างความมั่นคงนะคะ
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าชาวพิจิกเนี่ยจริงๆมีโอกาสที่จะมีโปรเจกต์ใหม่อะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ประมาณช่วงพฤศจิกปีหกหกที่ผ่านมา ในเดือนนี้นะคะ ก็มีโปรเจกต์งอก โปรเจกต์เกิดขึ้น
ค่ะ
อีกมากมายเช่นกัน แต่ที่สำคัญดาวที่เกี่ยวกับการงานก็คือดาวอาทิตย์มีการยกย้าย ต้นเดือนอยู่ในพันธุ อีกปลายเดือนเขาย้ายประมาณช่วง สิบสี่ มีนา เขาไปอยู่ในปุตตะ นั่นหมายความว่าในช่วงต้นเดือนมันจะมีพันธสัญญาหรือเอกสารใดๆ
ค่ะ
จริงๆมันลิงก์มาตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วนะ แต่แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเอกสารใดๆที่เกี่ยวกับต้องเซ็นสัญญา เซ็นเอกสาร ดีลงานปิดจบ
ค่ะ
หรือว่าเคลียร์ คัด สรุปดีล ได้ทำก่อนกลางเดือนแน่ๆ
อืม ค่ะ
แล้วให้รีบทำก่อนกลางเดือนด้วย เพราะว่าตั้งแต่ปลายเดือนไป พอดาวพุธย้าย ดาวพุธอีกดวงหนึ่งนะคะ ที่จะย้ายไปสามมีนา พอดาวพุธย้ายอ่ะ มันจะเหมือนกับว่ามีดีลที่จะต้องเจรจา เป็นดีลใหม่ๆที่ต้องเจรจา เป็นโอกาสใหม่ๆ ตรงเนี้ยอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ รวมไปถึงโอกาสใหม่ๆเนี่ย มันเรียกโปรเจกต์ใหม่ละกันโปรเจกต์ใหม่สิ่งใหม่ๆ
ค่ะ
บริวารใหม่ๆ จะมาจากอะไรบ้าง มาจากสิ่งที่เคยคุยกันมาแล้ว แล้วมางอกตอนนี้ หรือสิ่งที่อยู่ดีๆก็มีคนรู้จักเก่าๆ คนที่เป็นเพื่อนเก่า คนที่เป็น connection เก่า อยู่ดีๆก็มาค่ะ มาแล้วก็มาเสนอโอกาสอะไรให้เรานะ เพราะฉะนั้นการงานเนี่ยจะมีโอกาสที่จะได้โอกาสใหม่ๆมาหยิบยื่นให้ คนที่ไม่มีงานตกงานมีโอกาสได้งาน
อืม อืม
คนที่บอกว่าเฮ้ยไม่ต้องการบริวารมากเลยมีโอกาสได้บริวารมาเพิ่ม
อืม <chuckles>
เนาะเออมันจะเป็นอะไรที่เหมือนแบบมันมีอะไรงอกมันมีอะไรงอกนะแต่ถามว่าไอ้ที่มาเนี่ยมันมาแล้วมันแบบโอเคไหมมันอาจจะมีความหงุดหงิดใจบ้างมันอาจจะไม่ได้ลงตัวมากนะมันอาจจะปวดหัวปวดเศียรเวียนเกล้าแต่ถามว่ามันเป็นผลดีกับเรา
ค่ะ
นะคะมันเป็นผลดีกับเราในระยะยาวแต่เดือนนี้เป็นเดือนของการไฟจูนเป็นเดือนของการปรับจูนเป็นเดือนของการทำทุกอย่างให้ลงตัวเพราะฉะนั้นมันก็จะมีในเรื่องของการจับผิดการเช็ค
ค่ะ
cross check แบบต่างๆนานามากมายสำหรับเดือนนี้วุ่นวุ่นวายยุ่งเหยิงอยู่นะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับอาคารต่างๆเนี่ย มี issue เรื่องลูกค้านะคะลูกค้าอาจจะทำให้คุณจิตตกหรืออาจจะทำให้คุณเซ็งได้อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยแบบทำไม เอกสารหรืองานหรืออะไรหลายอย่างมันไม่ได้แบบยังไงให้ดูดีๆมันอาจจะมีเรื่องของการพลิกล็อกการเจรจาแล้วมันไม่ได้แบบ
อืมอาจจะมีแบบตัวเล็กๆอะไรที่เรามองไม่เห็น
เออเออที่เรามองไม่เห็น
ใช้แว่นขยายส่องไปเลยค่ะ
ใช่ใช่และดีลอยู่ดีก็แบบมีความแบบไม่ผิดดีลหรือไม่ตรงกับสิ่งที่คุยไว้
อืม อืม
มันจะเกิดขึ้นกับคุณด้วยเช่นกันค่ะชาวพิจิก
ค่ะการเงินค่ะอาจารย์
การเงินเอาจริงนะพิจิกนะมันเหมือนมันมีความติดขัดนะเงินรายได้หลักติดขัดอยู่แต่ถามว่าคุณซวยขนาดว่าไม่มีรายได้อื่นเลยไหมไม่เพราะชาวพิจิกเนี่ยดูจากดวงภาพรวมมีรายได้เสริมเข้ามาหาคุณตลอด
ค่ะ
ถ้าใครที่บอกว่าเดือนที่ผ่านๆมาทำไมไม่ถูกหวยสักที
อืม
หรือไม่ถูกลอตเตอรี่ถูกรางวัลสักที มาแล้วค่ะเดือนมีนาเป็นเดือนของคุณอ่าเพราะว่าดาวที่เกี่ยวกับแบบโชคลาภและโอกาสนะกำลังจะเข้าไปในตำแหน่งปุตตะซึ่งเขาจะเข้าสามมีนา
ค่ะ
สามมีนาเนี้ยคุณมีโอกาสที่จะถูกหวยรวยเบอร์อยู่นะคะ
อืม
อ่าถามว่าเลขจะได้มาจากอะไรบ้างอ่าสิ่งที่จะได้มามีโอกาสจะได้มาจากบ้านเลขที่ทะเบียนรถอ่าหรือว่าที่ที่ดินโฉนงโฉนดอะไรที่เกี่ยวกับของหนักๆอะไรที่เกี่ยวกับเอกสารเอกสารลองไถลองไหลลองดูลองสังเกตดูรับรองว่ามีโอกาสได้มาอย่างแน่ๆนะหรือบางคนอาจจะมาจากทุกขลาภไปหาหมอเห็นเลขห้องอ่ะ
อ่า ค่ะ
ใช่แล้วล่ะ
อ่า
อย่างเงี้ย นึกออกปะแต่คุณมีโอกาสแน่นอนค่ะในเรื่องของถูกหวยรวยเบอร์ในช่วงเดือนมีนานะชาวพิจิกนะหรือถ้าไม่ใช่การถูกหวยรวยเบอร์ก็อาจจะเป็นโชคลาภจากด้านอื่น รายได้เสริม รายได้อื่น ซึ่งอันเนี้ยเป็นภาพรวม แต่ถ้าใครอยากรู้ว่าดวงของคุณเองเฉพาะเจาะจงจะมีรายได้เสริมรายได้หลักมาจากทางไหนบ้าง
ค่ะ
ทำไมคะชามพลอย
ก็เช็คดวงค่ะ แอดไลน์เข้ามาใน แอท HORO BRIEF ค่ะ
ถูกต้องเราอาจจะมีโอกาสได้เจอกันนะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะมาดูว่าเออเราควรทำอะไรดีหรืออะไรยังไงให้มันตรงกับดวงหรือตรงกับช่วงเวลาดีนะคะ
ค่ะ
คราวนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นแต่ว่าบอกได้เลยว่ารายได้หลักยังติดขัดรายได้เสริมเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ มีนาไม่ต้องห่วงค่ะ
ค่ะ ความรักค่ะ
ความรักเป็นอะไรที่ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีอาจบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว
ค่ะ
บางคนอาจจะรู้สึกว่ายังอยู่ในช่วงรอคอยการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างที่บอกเนอะว่าตั้งแต่เดือนกุมภายาวมาเนี่ย
อืม
จนถึงกลางนะกลางมีนา
ค่ะ
สิบห้ามีนาอีกดวงหนึ่งที่ย้ายก็คือดาว อังคาร
ค่ะ
แล้วอังคารจะไปเจอดาวศุกร์ ที่เป็นดาวคู่ของคุณชาวพิจิกแต่ดาวศุกร์ของคุณอ่ะเขาย้ายเอ่อมาตั้งแต่เก้ามีนาแล้ว
อืม ค่ะ
นะเขาย้ายไปเจอดาวเสาร์ค่ะเพราะฉะนั้นศุกร์เสาร์เป็นเป็นคู่ศัตรูคู่ห่อเหี่ยวคู่โศกเศร้าคือคุณอาจจะมีความห่อเหี่ยวหรือเรื่องความรักเนี่ยอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะมีคู่หรือไม่มีคู่ความห่อเหี่ยวใจอ่ะมันเกิดมาเกี่ยวกับเรื่องของแบบอาจจะแบบถ้าแบบถ้ากำลังจะต้องแต่งงานแต่ว่าอาจจะแบบมาจากผู้ใหญ่ที่ผู้ใหญ่อาจจะแบบแล้วหรือว่าทำไมไม่แต่งสักทีนู่นนี่นั่นหรืออาจจะมาความห่อเหี่ยวตรงนี้มันอาจจะมาจากผู้ใหญ่กดดัน
อืม อืม
คนที่เป็นโสดก็เป็นไปได้
ค่ะ
คือสิ่งที่ความห่อเหี่ยวใจจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ มาจากคุณแม่
ค่ะ
อย่างเงี้ยมาจากการไม่ลงตัวเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับสินสอด
อื ม อ่า
อย่างเงี้ยเข้าใจป่ะความไม่ลงคือมันจะมีความแบบ
อ่าค่ะ
ที่ไม่ชัดเจนหรือไม่พอใจหรือความไม่อึดอัดใจหรือไม่ลงตัวหรือน้อยใจกับคู่
อืม
เรื่องพวกเนี้ยมันจะเกิดขึ้นกับคุณนะชาวพิจิก
ค่ะ
แต่คนที่บอกไม่มีคู่ไม่มีคู่เอาจริงๆมันมามันมีมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่มันก็จะมีอิชชูอย่างเงี้ยที่บอกว่าเออมันก็อาจจะมีเรื่องของความกดดัน นะเรื่องของความแบบดราม่าอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเป็นเดือนแห่งดราม่าเรื่องคู่ของคุณเนี่ยนะ
ค่ะ แล้วคนโสดล่ะอาจารย์
คนโสดมี คืออย่างที่บอกว่ามีแต่ความกดดันก็มีก็อาจจะมาจากผู้ใหญ่กดดันไงว่าแบบทำไมไม่แต่งสักทีทำไมไม่มีสักทีอะไรก็ว่าไปหรือมาจาก
อ๋อ ผู้ใหญ่แนะนำได้ไหม
ผู้ใหญ่แนะนำก็ได้แต่อาจจะแนะนำในมุมของความแบบ เขาเรียกว่าทุกขลาภอะ
เออปีนี้อายุเอ่อห้าสิบแล้วใส่สายเดี่ยวบ้างก็ได้
อ๋อ ไม่ไม่ต้องห่วงค่ะไม่เจอไม่ค่อยเจอเจอน้อยสำหรับชาวพิจิกที่จะแต่งตัวไม่วาบหวาม
อ๋อโอเค
ชาวพิจิกส่วนใหญ่แต่งตัววาบหวามนะคะแต่ทางนี้ทางนั้นนอกจากว่าพื้นดวงชาวพิจิกอ่ะคนไหนที่แบบเออมีดาวที่เกี่ยวกับดาวพฤหัสดาวอะไรเงี้ยกลุ่มก็ความวาบหวามอาจจะลดลงนะแต่ทางนี้ทางนั้นถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นชาวพิจิกไม่ต้องห่วงเลยค่ะรับรองว่าฮอต popular นะ
ค่ะ สุขภาพเป็นไงคะอาจารย์
สุขภาพ สุขภาพเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะพิจิกถือว่าเป็นเป็นลัคนาที่สุขภาพดี
ค่ะ
นะ จะมีก็มีแค่ความเครียด ความวิตกกังวล กรดไหลย้อนบ้าง เพราะความเครียด
อืม
เลเวลความเครียดแต่ละคนไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับพื้นดวง แต่ในลักษณะของดาวจรทั้งหมด นอกเหนือจากความเครียดสุขภาพไม่ค่อยมีอะไร
อื
น้อยน้อยมาก
ม
มีแต่ความเครียดอย่างเดียว มีแต่ความไม่ได้ดั่งใจ มีแต่ความวิตกกังวล มีแต่ความรู้สึกว่าแบบ เออ ทำไมทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่คิด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในภาพรวมถือว่าสุขภาพดีนะคะ
ค่ะ
อืม รอลุ้นค่ะเมษาจบนะพิจิก ไม่แล้วหรือ
<laughs> แก้และเสริมค่ะ
แก้และเสริมก็คือสำหรับดวงของคุณเนี่ยในภาพรวมเนี่ยมันเป็นมันมันมันเป็นอะไรที่ดีนะ จริงๆคุณสามารถใช้สีชมพูได้สีฟ้าได้นะคะเอ่อคุณสามารถใช้สี colorful ได้ สีแดงก็ได้ glitter ก็ได้เออคือแหวนเนี่ยก็สามารถใส่แหวนพลอยสีฟ้าได้กระตุ้นเรื่องคู่ไปก่อนนะเรื่องคู่เรื่องความรักเรื่องแบบ
อืม ค่ะ
partner อะไรเงี้ยใส่ได้
ต้องฟ้านะคะ
ฟ้าต้องฟ้าอย่างนี้นะคุณฟ้า
ต้องฟ้านะคะไม่ใช่น้ำเงินนะ
เออเนี่ยดูเอาเอาน้ำเงินมาเป็นตัวอย่างพอดีมีคนเอามาให้ดูพอดีว่าอันนี้ได้ไหมจะบอกว่าไม่ได้นะคะถ้ามันกลายเป็นน้ำเงินมันจะกลายเป็นแบบเอ่อดาวอื่นไปที่ไม่ใช่ดาวศุกร์นะ
มันมันโฟกัสไหมอ่า
เออใช่ ถ้าเกิดสมมติว่ามีใครไม่ชัวร์ก็ไปติดต่อ Ritually ได้เพราะว่า Ritually นะคะจานุกเป็นคนดูพลอยเองเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ค่ะว่าตรงแน่นอน
ค่ะ ว่ายค่ะ
ไหว้ถูกต้องการไหว้เนี่ยสิ่งสำคัญเลยนะสำหรับชาวพิจิก
ข้อแรกคือว่ายน้ำ
สุขภาพถึงได้แข็งแรงแบบนี้ถูกต้องไหว้นะคะก็คือไหว้เนี่ยทำบุญก่อน
ค่ะ
ค่าน้ำค่าไฟ
ค่ะ
แสงไหวสังฆทานให้มีของหวานการถวายเกี่ยวกับเรื่องของความสปายะต้องเข้าต้องมีตลอด
คือความสะดวกสบาย
ใช่ใช่รองเท้า
เบาะที่นอนอืม
เบาะที่นอนเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะแล้วก็การเอ่อปล่อยปลา
ค่ะ
อย่างเงี้ยหรือทำอะไรเกี่ยวกับเด็ก
ค่ะ
นึกออกปะอ่าบริจาคอะไรเกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับมูลนิธิเด็กก็ดี
ค่ะ
นะคะตรงเนี้ยจะดีมากสำหรับคุณอืม
อืม ก็ไปจะไปทำนาอ่าค่าไฟค่าน้ำที่มูลนิธิ
มูลนิธิ
เด็กกำพร้าก็ได้
หรือปัญญาอ่อน
อันนี้ไม่ได้ด่า
เอาไม่ได้ล่ะแค่แนะนำ
แค่แนะนำว่าหรือเด็กปัญญาอ่อนก็ได้
ปัญญาอ่อนก็ได้อ่าใช่นะคะโอเค
อ่าโอเค <laughs> นะคะ ก็หรือว่าจะทำที่วัดอะไรก็ได้แล้วแต่สะดวก
ถูกต้องแล้วแต่สะดวกเลยจิตศรัทธานะคะแล้วก็แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปไม่ว่าจะให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองตัวเราอยู่นะคะ
ค่ะ
ให้เราเสริมอะไรอะไรอะไรอันนี้ได้หมดค่ะ
ค่ะ ยังไงก็ขอให้ลัคนาราศีพิจิกทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ